ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ วันนี้ก็งานปากบ่อครับปอเฉลิมทรัพย์ ฝั่งนั้นก็เป็นทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับ ผมที่ครับ สร้างปั๊ม เสียหมีครับนี่ครับ แคนเตอร์ครับ แคนเตอร์ เป็นเครื่องมาใหม่เป็นเครื่องร้อยเก้าห้า วางหัวใหม่ครับเป็นหัวแคนเตอร์ตัวนี้เป็น ฮีโน่ครับ เอฟ บี ครับ เอฟ บี ครับ ตัวท้ายอีซู คันนี้เป็นฮีโน่ครับเป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องร้อยหกห้า ก็ฝั่งนั้นก็เป็นการสร้างปั๊มครับเป็นการสร้างปั๊ม ผมที่สร้างปั๊มครับเป็น เจ้าที่สองเจ้าที่สามแล้ว อันนี้ก็วันนี้พามาดูทีมงานเฉลิมทรัพย์ครับ ปลาเหลิมปลาเหลิม ตัวนี้เป็นแมคโครครับ Kobelco SK หนึ่งร้อยยี่สิบครับ หกล้อรับดินด้วยหัวแคนเตอร์ครับเครื่องอีซูร้อยเก้าห้า การทำงานก็วันนี้ก็สวัสดียามเย็นครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน ครับสำหรับคันนี้ก็ เป็นงานปากบ่อครับรับงานจ็อบงานปากบ่อครับงานทอย ก็ขุดขุดถมถมแล้วนี่แหละครับ ขุดขุดถมถม เสียมีครับ คันแรงครับ ส่วนฝั่งนั้นก็ ถมประมาณสองเมตรครับเดี๋ยวซูมไปให้ดูครับ สำหรับไปสีครับเป็นถมถมสร้างปั๊ม ฝั่งนั้นก็สร้างปั๊มฝั่งนี้ก็เป็นงานทอย เป็นงานทอยครับ ฝั่งนั้นก็ทีมงานป่าเหลาครับ รับงานช่วงที่สองครับชั้นที่สอง จากที่ทีมงานปอเฉลิมทรัพย์ได้ลงชั้นแรกครับ ชั้นแรกก็ไม่ถึง ประมาณเจ็ดสิบเซนครับไม่ถึงเมตร อ่ามาดูกันครับโอ้ออกตัวครับวันโอเลยครับ สองงานพอดีครับงานทอยงานนี้ ขุดขุดโยนโยนครับทอยทอยเอาบ้างครับ มาดูการทำงานของแมคโครครับ Kobelco SK สองหนึ่งศูนย์โอหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ก็ประมาณว่าขุดขุดถมถมอยู่แถวนี้ครับ ก็ขุดโยนบ้างก็จากที่รอรถอันนี้ก็รอรถครับ พอดำมาก็ขุดโยนลงหลุม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ รอติดตามชมคลิปตอนต่อไปกับออิ๋วดั้มซิ่งครับขอบคุณครับ ครับต่อไปเดี๋ยวพาไปดูที่เทครับ โอ้คันแรงครับ ก็ก็มาถึงที่เทครับงานบ่อครับ อยู่ไหนอยู่นู่นอยู่ไหน ฉับฉวยฉับฉวย <laughs> ก็ ฮะ รถจอดอยู่บ้าน <laughs> โอ้ได้งานปากโบก็วิ่งวิ่งไป ไม่ต้องถึงรถผมหรอก ก็ให้มันวิ่งไปได้ก่อนค่อยโทรตาม งานนี้ก็เป็นงานวิ่งแบบชิวๆครับ ก็ไม่ต้องเร่งรีบ มากมายสักเท่าไหร่ มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นแคนเตอร์ครับ เครื่อง Isuzu หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จ้าจุงไหมติด โอ้ เอาเลย ครับ ครับสำหรับงานบอกก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ รอติดตามชมคลิปตอนต่อไปกับออยดั้มซิ่งครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ